ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวสู่ Minecraft อีกไม่ใช่ โทษ เอาใหม่ใหม่ take สองสามสองหนึ่ง ฮัลโหลสวัสดีครับยูสู่ Unturned สามจุดศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะ part ที่สี่แล้วนะครับ โอ้โหเล่นกันยาวๆนะครับวันนี้นะครับ part หนึ่งก็ไม่รู้กี่นาทีเนาะผมอัดทีเดียวยาวจบๆนะครับอัดทีเดียวยาวจบไปเลยนะครับก็แบบ มันมันมันเล่นแล้วแบบมันมันชินดีนะครับมันชิลอะ นะครับมันชิวๆอ่ะเออเกมมันออกแนวแบบสไตล์ชิวๆออกมาให้เราก็เล่นไปเถอะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจเรื่องเวลาหรอกครับอืมแค่นั้นแหละ อืม แม่มันเป็นข้ออ้างอย่างดีมากนะครับข้ออ้างก็ข้ออ้างนะนะครับ นี่เรามาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวเราไปเก็บลูก กระสุนนะครับ ทำไมไฟมันเปิดไฟเปิดยังไงเราก็ยังงงนะครับเราขอ นี่คือการตายสักครู่อ่ะ เราค่อยออกนะครับว่ามันตาม option หรือการเซตค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องไปเซตนอกหน้าจอนะครับ คือต้องไปเซตหน้าหน้าเกม มาเราขับรถไปไปดีกว่านะครับ ขับไปเอาลูกกระสุน ขับกลับไปเอาลูกกระสุนนะครับ ลูกกระสุนอยู่ฟาร์มนู้นเนาะ อ่ามันเริ่มเกิดแล้วนะครับเยี่ยม ชอบชอบชอบ shotgun เหรอ เราถือปืนหน้าไม้ไว้ดีกว่าเนาะ นี่มันทำไมปืนนี้มันเป็นอะไรอ่ะ คือมันไม่มีพื้นที่พอที่จะเก็บปืน shotgun เข้ามา อ่ะงั้นกูย้ายสิ่งนี้ลงมา เอ่อ เอ่อแล้วก็ย้ายขวานลงมา จะมีพื้นที่พอยัง พอแล้วแหละ พอยังเอายังไม่พออีกเหรอ อืม เอามาเก็บปึ๊บแล้วอันนี้โยนมานี่ปึ๊บโอเค โอเคนะครับ คือจะเปิดไฟยังไงตอนนี้ผมกำลังแปลกใจอู้กูชน กลับมาเอาลูกกระสุนนะครับตอนนี้ ช่างไกลดีนะครับ อันยองอันเซโย มาถึงก็สาดลูกกระสุนเล่นเลยนะครับ ปืนยังอยู่เลย ลูกกระสุนอยู่ไหนวะ ครับเอาลูกกระสุนนะครับ เอาเปลี่ยนปืนเฉย ลูกกระสุนนะ ลูกกระสุนปืนหน้าไม้อะ ไม่เอานะมึงมารีเจนของอะไรแบบนี้ ช่วยได้มาก หืมเลื่อย เก็บก่อน เก็บเลื่อยมาใช้นะครับ ใช้ประโยชน์ได้เยอะ ชิมิ อ่า เก็บเอามาใช้นะครับ มันยังใช้ได้เยอะนะครับ ลูกกระสุน โอเค เสร็จแล้วแหละ หมดแล้ว หมดยัง เอ่อ อุ้ย แคนทีน ขอบคุณครับ ขอบคุณอย่างงาม อ๋อ รถคันนี้มาจากไหนวะ รถคันนี้นี่ เออ ถูกต้องนะครับ เลี้ยวอู้ชน <laughs> เราขับตรงกันเลยดีกว่านะครับ ใช้ชุดกล่องมั้งเนี่ย ไม่ได้เก็บ skill มันอ่ะ อู้ ไม่ได้เก็บ skill ทีเดียวกูไปเลย เก็บ skill นิดนึง โอ้ ไม่ได้เก็บ skill มานานนี่แบบ เสียหายเลย ไหนลูกกระสุน ไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกธนูนี่ อืม อ่า โอเค เรากลับ อันนี้ shotgun เรา drop ไปดีกว่าเนาะ ไงก็ไม่ได้ใช้นะครับ เอา drop ลูกกระสุนใช้ ปึ๊บ อืม เย้ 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 สวัสดี สวัสดี อู้ นี่เป็นบั๊กใช่ไหม บั๊กแน่ๆ มันกระเด็นแบบสูงมากอะ ลูกกระสุน หืม นึกว่าเลื่อย มาระหว่างนี้ผมขอลองใช้เลื่อยหน่อยเนี่ย สอง EXP นะครับ ตัดไม้ทีเดียว เอ้า แล้วท่อนไม้ อ่า นี่ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ เก็บไปเนาะ เก็บไปดีกว่าไหม เออ ท่อนไม้ท่อนหนึ่งนี่มันยึดพื้นที่สักผิด โอ้ ยึดตำแหน่งเยอะมาก สิบสอง EXP เนี่ย <laughs> ชอบชอบชอบ เจโรลิบอล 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 ตัดไม้ไปยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องงอกมาใหม่หรือไม่ล่ะฮะ เราตัดเก็บ EXP แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ดูหน่อยดิ ตอนนี้เราเหลือเท่าไหร่ ยังเหลือเยอะครับ ไม้เราก็ drop ไปก่อนก็ได้เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ลบนะครับ รึม ตอนนี้คือตัดเอา เอา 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 อะไร เวลอะ มีสัตว์ต้นไม้ล้มไว้ทำไม <laughs> เป็นท่อนๆมัน เก็บเวลนะครับ อืม มา อัพ skill กันดีกว่านะครับ skill เรามีร้อยหกสิบห้าเลยนะครับ มา อัพรัวๆครับ เหลืออีกสิบ อืม ไม่พอ ยาวไป ยาวไป ตัดต้นไม้ หึเดี๋ยวนี้วิ่งไม่เหนื่อยนะครับ โอ้โห สุดยอด แต่แต่กระโดดยังเหนื่อยอยู่ สิบสอง EXP เหมือนกัน ต้นโคตรใหญ่ ซาแบร มาตัดต้นไม้เก็บเก็บเวลนะครับ เดี๋ยวไงต้นไม้ก็งอกใหม่แล้วเนี่ย อันนี้ตัดเพื่อเอาเวลนะครับ ตัดไม้เอาเวลชิบหาย เหลือเท่าไหร่ ไม่อีกนานอีกไม่นานแล้ว โอ้โหโคตรสูงบอกเลย โครม ตัดไม้เพื่อเก็บ EXP โอ้โหไม้ไม้หายไปเยอะมาก เดี๋ยวเราต้องทำกล่องนะครับ อืม มา up skill กันครับ ปิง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 เหลือสิบเก้า สิบเก้า up อะไรไม่ได้เลย ใช่ไหมใช่ โอ้โหนี่เรา up skill เล่นกันแบบในช่วงข้ามคืนเลยนะครับ ไม้นี่มีให้เก็บตรึมบอกเลยตรึม สร้างบ้านได้แล้ว เก็บเก็บไปก่อน เดี๋ยวน้องให้ craft เองอ่ะ อ่าไม่มีพื้นที่พอแล้วครับ มาครับเรามาดูการ craft ดีกว่านะครับการ craft สร้างบ้าน นี่เยี่ยม เจ็ดท่อน ครับได้แค่นี้ ก็ยังดีวะ อันนี้ต้องมีกำแพงก่อนเนาะ อ่าความชิบหายมาเยือน ดับ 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 น้ำแดก เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันทำอันนี้ไม่ได้หรอ นี่กูต้องถือมาก่อนเหรอ มา skill เรามีสิบเก้านะครับอืม เดี๋ยวเรา part นี้เราไปบุก บุกที่นี่ดีไหม นะครับ ปึ๊บอืมอ่าเดี๋ยวนี้มีสะพานตรงนี้นะครับ โอ้ยเราเคลียร์มาแต่ละที่นะครับดูการอัปเกรด map นะครับวันนี้นะครับ เราเคลียร์มาหลายที่เลยโอ้โหด้านหน้า มาชิบหาย กดตัวกดตัว H สิ อัพ skill กันลูก มึงพกปืนเลยเหรอซอมบี้ที่อะไรพกปืนวะ มาเอารถคันไหนไปดิ โอ้โอ้โดนโดนตบ แม่งตบกูก่อนมันตบเราตบมันอีก แบบ ริง เอ่อ สมที่รีเจนเยอะไปไหม โอ้ย โอ้อาหารกูอาหารกู โอ้โห แทบดองคี นี่ไว้แกล้งพวกตัวเองกันใช่ไหมมากูขอแกล้งพวกตัวเองกัน มึงมึงเก็บไปแกล้งพวกตัวเองใช่ไหม น่าจะใช่ โอ้ยยังเก็บฝึกอาวุธอยู่เลย ปืนไม่ไม่ค่อยอยากใช้ นะครับเราขอใช้ปืนหน้าไม้ดีกว่านะครับอืม เดี๋ยวนี้ของมันก็รีเจนเองแบบเรื่อยๆเนาะ ก็ดี เอ้า ยิงไปไหนแล้วกู อือหือ อ่อนหัดจริงๆเลยครับ เอ้าเอาขวานมาอะไรดับตรงเนี้ย ขวานยังมีในตัวโอเค เก็บ เก็บ นี่ป้องกันขาหักแล้วก็มาแบนดิตเลือดก่อนแล้วกันนะครับ เอ้าใช้ไม่ได้ ทิ้ง หันหลังมา เอ้า ยิงไปไหนอีกแล้ว โอ้โหดักหน้า มา เราจะสู่สถานที่ที่อู้ชิบหายมันเข้ามาได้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  <laughs> โอ้มือมือมือเราวิ่งเลยกู ช่วงเวลาการเล็งหัวไม่มีแล้ว กระสุนยังมีอีกเหรอ หมดแล้ว อ่ะ มีน้ำให้กูแดก อ่ะ ความชิบหายมาเยอะแล้วครับ ลูกกระสุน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  เช้าแล้วเช้าแล้วอ้าว เช้าแล้วเว้ยกูหิว เลือดลดเรื่อยๆด้วยกู ความหิวความหิวสร้างความลำบากให้แล้วครับ เอ่อ มา แดก เพิ่มมาเจ็ด แดก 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 ช่วงนี้อะไรกินได้กินแม่งให้หมดครับ คงหมดยัง ตอนนี้กินอะไรได้กิน กูเดี๋ยวกูค่อยผสมพยาบาลเอานะครับ ติดพิษกูก็ช่าง ช่างกล้าครับ กินไปหมด ติดพิษก็ช่าง กินอะไรได้กินครับ สถานีปฐมพยาบาลนี่มันใหญ่เลยนะ ใหญ่ของน้อย ดีดี ใหญ่แต่ของน้อย เออ ใหญ่แต่ของน้อยเว้ย อืม นี่มันเรียงแบบเอาไว้ใช้เล่นเลยใช่ไหม แบบไว้ปลาเล่นอะไรแบบเนี้ย โอ้โอ้ ทำไมตบไม่โดนวะ นี่อะไร ผมเข้า เอ่อ อ้อแล้ว โพส ไม่กาวมันเยอะจังเลยวะ มีอะไรน็อต มีอะไร กับแคน ดูดีของแต่ละอย่างที่เราแบบว่าจะเก็บแม่งรีเจนหมดเลยครับ มันรีสปอนครับ อืม มา เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่งไปปลูกเอาเลยแล้วกัน โอ้โห อยากกอดมากก็ไม่บอก เลยคุณเหลือสามสิบแปดเลยเห็นไหม อืม มีรถจอดมากเลย วันนี้มีรถจอดแบบนี้ด้วยนะครับ โอ้รถจอด อืม นี่วิ่งดิ้นเลยนะ แบบวิ่งวิ่งแบบติดเจ็ตอะ ว่ะ มาสิ โอ้แม่งพกปืนเลย อันนี้แม่งก็พก อ๋อลูกกระสุนหมด เก็บไม่ได้สิ ลูกกระสุนกู หายไปเยอะ มา คราฟกันดีกว่านะครับ มา มีอะไรให้คราฟบ้าง ไม่มีเลย ถังน้ำมัน ซ่อม ซ่อมถังน้ำมันไปเพื่ออะไร ไม่อยากซ่อมอ่ะ มันก็เหมือนเท่าเดิมอ่ะ อืม แครอทเอามาปลูกไม่ได้ใช่ แดกเอาแล้วกัน ท้องเสียเลยชิปโป ท้องเสียรัวๆครับ รถอาบยาพิษมาเต็ม ลูกกระสุนมันใช้ได้ไหมเนี่ย อ่า พื้นที่เต็มเฉย มา ลูกกระสุนก็คราฟไม่ได้หรอก ใช่ไหม อืม คราฟไม่ได้นะครับ เก็บมาทำไมก็ไม่รู้นะ นกไปเปล่าๆนะครับ มา ดูรายการว้าวบู อยู่ไหนวะอู้ ตกใจ มีการเรียกซอมบี้ที่ดีมาก โอเคแล้วกันเนาะ ถือว่าจบกับ part part นี้ไปแล้วแล้วกันนะครับ อ่านี่ลูกธนูกู โอ้นี่ด้วยอ่าเก็บเก็บเก็บ ใช้ประโยชน์ได้อู้เต็มเลยพื้น โอ้โห หมดยัง เดี๋ยวตัดจบ part แล้ว อันนี้มาปาเล่นกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part part หน้านะครับช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ และถ้าคุณชอบนะครับช่วยกดแชร์เพื่อนของคุณได้ดูแล้วเอามาเพื่อนคุณมาติดตามผมด้วยนะครับจะดีมากครับ แล้วก็อะไรอ่ะ ถ้าคุณอยากติดตามผลงานของผมนะครับกด subscribe นะครับ <laughs> ปาเล่นระหว่างรอนะครับ กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้นะครับกดไลค์เพื่อให้กำลังใจผู้ทำนะว่าเอ้ยมันก็ยังมีข้อดีว่าทำมา มันมีประโยชน์บ้างนะครับ โปรเจกต์นี้นะครับหวังไว้นะว่าจะ ทำให้ทุกคนชอบนะอ่าทำให้มันมีประโยชน์นะครับเดี๋ยวผมจะ ข้างใต้เนี่ยข้างใต้ทุกคลิปเนี่ยณปัจจุบันนี้นะครับ จะมีคำคำหนึ่งนะครับให้คุณเอาไปใส่เอาเองนะครับแต่ผมจะสอนอีกทีอาจจะมีคลิปสอนมาก่อนที่คลิปนี้จะออกแล้วนะครับย้ำเตือนหลายหลายครั้งจังเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผมวันนี้ผมถ่ายครั้งเดียวจบรวดเดียวเลยนะครับมันน่าจะมีคลิปออกมาก่อนแหละ นะครับว่าเอ้ยมันเป็นแบบนี้นะใส่อย่างนี้อย่างนี้นะ แบบนั้นนะครับ กินชีส โอเคไว้ต่อกันใหม่ part part หน้านะสวัสดีสวัสดีครับ bye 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 bye